วันนี้ที่บ้านเลขที่ 52/1 หมู่ 10 ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา พันโทเอกชัยนาคชุ่ม ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 112 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดช่าง ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานจังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินการก่อสร้างบ้าน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลวังเย็น ผู้นำชุมชน และชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังเย็นเพื่อมอบให้แก่นายสมบูรณ์สายหยุด ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและยากไร้ อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านเลขที่หลังดังกล่าว ซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมอาจเป็นอันตรายต่อการดำรงชีวิตในอนาคต โดยมีพันเอกธีรยุทธ์เส้งรอด รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 เป็นประธานในพิธีมอบบ้านหลังใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 อันเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม